สถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยช่อง 11 ร่วมกับสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ และกองทุนบ้านเด็กดี ภูมิใจเสนอ
เด็กดี เด็กไทย รักความเป็นไทย รักความเป็นไทย ขยันหมั่นเพียรเด็กดี เด็กไทย รักพ่อรักแม่รักใครฟังคิดอ่านเขียนรู้รักสามัคคี เมืองไทยก้าวไกลเพราะมีเด็กดีเช่นฉันและเธอ
บ้านเด็กดีเปิดแล้วจ้า
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมและเด็กๆทางบ้านทุกคน พร้อมจะฟังนิทานกันแล้วใช่ไหมคะ เวลากลางคืน ถ้าเด็กๆมองแหงนหน้าขึ้นไปบนท้องฟ้าจะมองเห็นอะไรคะ ใช่ ดวงดาวดวงน้อยดวงใหญ่นะคะ ระยิบระยับอยู่เต็มไปหมดเลย วันนี้จะเป็นเรื่องราวของเด็กผู้หญิงคนหนึ่งกับดวงดาวค่ะ มาติดตามฟังกันเลยนะคะ
บ้านนิทาน
นิทานเรื่องดาวของลอร่า ลอร่าเป็นเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง เธอนั่งอยู่ที่ขอบหน้าต่าง แล้วก็มองออกไปข้างนอกห้องนอน <sighs> ฉันอยากจะมีเพื่อนสักคนหนึ่งจังเลย เป็นคนพิเศษ เอาไว้เปิดเผยความลับระหว่างกันได้ แต่มองไปก็ไม่มีใครเลย นอกจากลอร่าแงนหน้าขึ้นไปมองบนท้องฟ้า มีแต่ดวงดาวกระพริบวิบวับอยู่บนฟากฟ้า แล้วทันใดนั้น สายตาของเธอก็มองเห็นสิ่งมหัศจรรย์อย่างหนึ่งบนท้องฟ้า เป็นแสงสีเงินพุ่งตรงลงมาที่ตัวของเธอ แล้วก็แวบผ่านหน้าต่างลงไปใกล้มากเลย อะไรกันนะที่เกิดขึ้น ลอร่าคิด แล้วก็พลางใส่เสื้อคลุมและรองเท้าแตะวิ่งลงบันไดไปข้างล่าง ที่ทางเท้าหน้าบ้านมีดาวตกลงมานอนนิ่งอยู่ มีรังสีแวบวับแพรวพราว โอ้โห เธอสวยจริงๆ ลอร่ากระซิบแล้วก็ย่องเข้าไปใกล้ เอาไฟฉายส่องดู มุมหนึ่งของดวงดาวหักออกไปหน่อยหนึ่งเมื่อตกถึงพื้น ลอร่าปลอบว่าไม่เป็นไรนะดาวน้อย ฉันจะช่วยเธอเอง เดี๋ยวฉันจะช่วยเธอให้เหมือนเดิม แล้วลอร่าก็ต่อชิ้นส่วนด้วยพลาสเตอร์ปิดแผลอย่างเรียบร้อย จากนั้นก็พาดาวมาหนุนหมอนนอนด้วยกัน ลอร่าเล่าความลับของเธอทั้งหมดให้ดาวน้อยฟัง ฟังฟังไปแสงก็สุกใสมากขึ้นตามลำดับ คล้ายๆกับว่าดวงดาวรับรู้แล้วก็เข้าใจ ลอร่าเคลิ้มหลับไป เธอรู้ว่าได้พบเพื่อนพิเศษที่เธอต้องการแล้วล่ะ พอรุ่งเช้า เธอหันมาดูที่หมอนด้านขวา อ้าว ดาวหายไปไหนแล้ว เธอเสียใจมากเลย ดาวหายไปไหน ทำไมไม่ลากันก่อน ลอร่าก็รู้สึกว่าเหงา แล้วก็เศร้าสร้อย เพื่อนพิเศษหายไปจริงๆ เธอรู้ว่าดาวดวงนั้นไม่ใช่ความฝันอย่างแน่นอน เมื่อลอร่ากลับจากสนามเด็กเล่น เธอรู้สึกเหมือนอย่างเดิม ไม่ว่าคุณพ่อคุณแม่จะพยายามชวนให้เธอหายเหงา ก็ไม่ได้ผล เธอไม่โต้ตอบ แล้วก็คิดเสียใจแต่ว่าทำไมเพื่อนพิเศษจากไปโดยไม่ล่ำลากันเลย ตกค่ำวันนั้น ลอร่าขึ้นบันได เหนื่อยหน่าย เธอเดินขึ้นไปห้องนอน ทันใดนั้นก็สังเกตเห็นรังสีสีเงินแวบวับมาจากในห้อง แต่พอเปิดประตูเข้าไป เธอพบกับแสงเจิดจ้าแพรวพรายของดาวน้อยที่กลับมานอนบนหมอนของเธอที่เดิมเลย กำลังส่องแสงราวกับเพชรสักพันเม็ด ลอร่าตกตะลึง แล้วในไม่ช้าก็วิ่งเข้าไปที่เตียงนอน ฉันรู้แล้วว่าเกิดอะไรขึ้น ดาวจะออกมาที่ท้องฟ้าเฉพาะกลางคืน เธอคงจะอยู่ที่นั่นใช่ไหม เพียงแต่ฉันมองไม่เห็นเธอตอนกลางวันเท่านั้นแหละ ลอร่าและดาวน้อยต่างมีความสุขด้วยกัน พวกเขาเล่นเกมกัน แล้วก็เล่นกลต่างๆนานา ลอร่าเล่านิทานสนุกๆจากหนังสือเล่มโปรดให้ดาวน้อยฟังด้วย เวลาผ่านไป ลอร่ารู้สึกว่าตัวของดาวน้อยเย็นขึ้นเย็นขึ้น แสงก็จางลงจางลงตามลำดับ เธอใช้มือลูบหวังจะถ่ายทอดความอุ่นให้ แต่ดาวก็ยังเยือกเย็นดูเหมือนปราศจากชีวิต ลอร่าก็แน่ใจว่าดาวน้อยคงจะคิดถึงบนท้องฟ้าอย่างแน่นอน เธอก็เลยผูกลูกโป่ง4ลูกพันรอบดวงดาว แล้วก็เอาไปปล่อยให้ลอยจากหน้าต่างขึ้นไปสู่ท้องฟ้า ไปดีนะจ๊ะดาวน้อย และขอให้มีความสุขมากๆด้วย ลอร่าก็ได้มองดาวน้อยค่อยๆลอยขึ้นไปลอยขึ้นไป แล้วก็ไปอยู่กับเพื่อนดาวจำนวนนับร้อยนับพันนับหมื่นดวงบนท้องฟ้า ลอร่าไม่รู้สึกเศร้าใจอีกแล้ว เพราะดาวน้อยของเธอได้กลับไปสู่ที่ที่ดาวควรจะอยู่ ยามที่ลอร่าอยากจะเล่าความลับต่างๆ เธอก็กระซิบผ่านความมืด แล้วก็คิดว่าเสียงของเธอคงจะลอยขึ้นไปถึงบนท้องฟ้า แล้วดาวน้อยก็รับรู้ด้วย แล้วลอร่านะคะ ก็ได้พบเพื่อนพิเศษแม้จะไม่ได้อยู่ใกล้ๆกัน ก็ไม่เป็นไร ความรู้สึกภายในสามารถที่จะสื่อถึงกันได้ แล้วเด็กๆล่ะคะ หาคนพิเศษได้หรือยัง คุณพ่อ คุณแม่ คุณครู เพื่อนๆนะคะ ที่อยู่รอบตัวเราสามารถเป็นเพื่อนพิเศษของเราได้ เป็นคนที่จะรับฟังความทุกข์ความสุขและความลับต่างๆของเราได้นะคะ ขอให้เด็กๆค้นให้พบค่ะ คนพิเศษคนนั้นนะคะ อาจจะเขียนเล่ามาให้ครูฟังก็ได้ ครูก็อยากจะรู้ว่าใครเป็นคนพิเศษของเด็กๆบ้างนะ
ของเล่นเด็กดีค่ะ
วาววาววับวับระยับตา ดาราเรียงรายแพรวพราวอยู่ โอ้โห ดาวที่อยู่เต็มท้องฟ้าเลย ก็เป็นเพื่อนของเราได้นะคะ อาจจะมาอยู่ใกล้ๆตัวเราตรงนี้เอง ถ้าเด็กๆนะคะ เตรียมกระดาษสี่เหลี่ยมจัตุรัส2แผ่น เดี๋ยวเรามาสร้างดาวเด็กดีกันค่ะ สนุกกับงานพับใช่ไหมคะ อ้าว ดาวสีอะไรก็ได้ ถ้ามีกระดาษนะคะ ตามชอบใจเลยขนาดเท่ากัน แล้วชิ้นส่วนชิ้นที่1นะคะ กับกระดาษ1แผ่น เรามาพับดาวดวงน้อยนะคะ ซึ่งเป็นดาวไม่ใช่ธรรมดา เป็นดาวเด็กดีด้วย จากสี่เหลี่ยมจัตุรัส หนูพับเป็นสามเหลี่ยมค่ะ เป็นภูเขา แล้วเปิดเข้าออกนะคะ เอาข้างหนึ่งพับ เข้าไปเจอเส้นตรงกลางเลย เมื่อกี้นี้ที่เรา ได้พับทบเอาไว้นะคะ เป็นรอย เส้นไว้แล้ว ตอนนี้เราเอามุมแหลมด้านนี้ แล้วอีกข้างหนึ่งก็พับเป็นมุมแหลมด้วยค่ะ โอ้โห ยอดแหลมเลย นะคะ เป็นแบบนี้ สีขาวก็ไม่ใช้ค่ะ ลบหมดเลยค่ะ พับเก็บให้หมด เรียบร้อยแล้ว อันนี้นะคะก็จะเป็นชิ้นส่วนชิ้นแรกของดาวเด็กดี พักค่ะเอาไว้ก่อนนะคะ วางพักเอาไว้ รอไว้ก่อน แล้วก็หยิบอีกชิ้นหนึ่งเข้ามาค่ะ สีเดียวกันนะคะ คราวนี้พับเหมือนกันอีกค่ะ พับเหมือนกันเลย จำได้ไหมคะ โอ้โห เสียงดังเลย บอกว่าพับครึ่งให้เป็นสามเหลี่ยม ใช่ค่ะ แล้วยังไงกันอีกคะ เปิดออกมา พับให้เป็นแหลมๆนะคะ เป็นจรวดเลยนะคะ ใช่ แหลมๆเลยค่ะ เอามือกรีด ด้านหนึ่งนะคะ แล้วก็อีกข้างหนึ่ง เก็บสีขาวเข้าไปให้หมดเลย แหลมๆอีกข้างหนึ่ง ด้านบนก็ปิดลงมา ปิดลงมาด้วย เอาละค่ะ ทีนี้ทุกคนถือไว้แบบนี้นะคะ ครูจะเอาแหลมๆด้านปลายนี่แหละค่ะ พับมาเจอข้างบนนะคะ พับขึ้นมาเจอข้างบน แล้วก็กรีดข้างล่างให้เป็นรอย ใช่ใช่แบบนี้ แบบนี้ ใช่แล้วค่ะ เอาละค่ะ ยอดแหลมนะคะ จะหักเขาลงมาข้างล่าง จะพับทบเขาลงมาข้างล่างแบบนี้ แบบนี้ พอเสร็จเรียบร้อยแล้ว ประกบแล้วค่ะ คราวนี้เมื่อกี้ยังอยู่ใช่ไหมคะ ไม่ได้วิ่งหนีไปไหนนะ แผ่นนี้นะคะ หนูเอาแผ่นนี้ขึ้นมาที่เป็นสามเหลี่ยมนะคะ เหมือนกับตัวอะไร เหมือนกับเสื้อไหม หรือเหมือนกับอะไรนะคะ แล้วก็กลับด้านชิ้นนี้กลับนะคะ มาประกบกัน เอาชิ้นสามเหลี่ยมอยู่ด้านหน้า ให้เท่ากับตรงนี้นะคะ ประกบเท่านี้ ลองนับดูสิคะ แบบนี้มองเห็นหรือเปล่าเอ่ย เอาละค่ะ 1 2 3 4 5 6 แฉกนะคะ วางเอาไว้ที่โต๊ะ ครูขอทากาวนิดนึง ไม่ให้ดาววิ่งหนี แต่ดาวดวงนี้ไม่ซุกซนไม่ใช่เหรอคะ เดี๋ยวให้ครูแต่งตัวหนูให้เสร็จก่อนนะคะ พอเสร็จเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เราก็เอาปากกามาเขียนหน้า เขียนตาของดาวค่ะ อ้าว ตากลมๆเลย ตากลมๆโตๆนะคะ หรือจะเล่นลวดลายอะไรก็ได้ค่ะ อ้าว ปาก เอาปากยิ้มยิ้มสีขาว ปากยิ้มยิ้ม แล้วหนูก็กลายเป็นดาวเด็กดี ขออวดเพื่อนๆใช่ไหมคะ คงจะไม่ยาก ดาวน้อยดวงนี้ ขอให้ดาวทุกดวงมีความสุขอยู่กับเด็กๆทุกคนค่ะ
เวทีเด็กดี
กาลครั้งหนึ่ง มีองค์หญิงชื่อว่าสโนไวท์เธอสวย เธอมีเพื่อนสัตว์มากมาย พระราชาได้แต่งงานใหม่ กับผู้หญิงที่สวย นางมีกระจกวิเศษ นางจะถามกระจกวิเศษว่า กระจกวิเศษบอกข้าเถิดใครงามเลิศในปัตตภี อ๋อสโนไวท์ไง และแม่มดก็โกรธมากเลยสั่งนายพราน ไป ฆ่าสโนไวท์ในป่า นายพรานสงสารเลยบอกให้สโนไวท์ วิ่งไปในป่าที่ไหนก็ได้ เพื่อนสัตว์ก็พาเธอไปที่กระท่อม ของคนแคระทั้งเจ็ด ค่ะไปถึงแม่มด แม่มดได้ถามกระจกวิเศษอีกว่า กระจกวิเศษบอกข้าเถิดใครงามเลิศในปัตตภีสโนไวท์ไง ที่ไม่มีใครงามเกิน แม่มดเลยโกรธมากเลยปาก้อนหินใส่กระจก แล้วแม่มดก็เปลี่ยนร่างกลายเป็นคนแก่ แล้วเอาแอปเปิลอาบยาพิษไปที่บ้านคนแคระ แล้วแม่มดก็หลอกล่อสโนไวท์ให้กินแอปเปิลแล้วสโนไวท์ก็กัดแอปเปิลไปคำเดียว สโนไวท์เลยนอนหลับไป พอคนแคระกลับมาบ้านคนแคระเสียใจมากที่ช่วยสโนไวท์ไม่ได้ เลยเพื่อนๆสัตว์ของเธอกับคนแคระเลยสร้างโลงแก้วให้ร่างของสโนไวท์อยู่ ข่าวจึงไปถึงเจ้าชาย แล้วเจ้าชายก็ขี่ม้ามา หลงรักเธอ เจ้าชายก็ จุมพิตสโนไวท์แล้วสโนไวท์ก็ฟื้นขึ้น เจ้าชายเลยขอสโนไวท์แต่งงาน แล้วก็อยู่กันอย่างมีความสุข
จิตรกรจิ๋ว
จบไปนะครับนิทานสนุกๆในใจของใครหลายๆคนเลยทีเดียว เรื่องนี้ผู้ใหญ่ก็ชอบ เด็กก็ชอบนะครับ เป็นนิทานที่เล่าสืบต่อกันมานานเลยทีเดียว มีตัวละครเด่นๆหลายตัวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสโนไวท์หรือว่าคนแคระทั้ง 7 คน แล้ววันนี้นะป๋อเตรียมมา 1 ตัว ตัวนี้เป็นคนแคระครับ ถ้าเกิดว่าเด็กๆสนใจจะวาดตัวการ์ตูนตัวนี้ ว่าคนแคระตัวเล็กๆเนี่ยหน้าตาเป็นแบบไหน เรามาวาดกันเลยดีกว่าครับ เอาละครับน้าป๋อจะเริ่มจากส่วนของ หน้าตาก่อน อันนี้เป็นทรงผม เรียบร้อยแล้วก็ใส่วงหน้าลงไปโค้งลงไปเลย ตามด้วยตากลมๆสองฝั่งเลยกลมๆแล้วก็ใส่ตาดำลงไป กลมๆสีดำอีกทีหนึ่งใส่ปากยิ้ม ยิ้มเลยทีนี้น้าป๋อก็จะใส่หมวกด้วย ปืดใส่เส้นโค้งนี้เข้าไปนะครับแล้วก็ลากขึ้นไปข้างบน แหลมสักนิดหนึ่ง เราได้หมวกแล้ว ใส่ทรงผมให้คนแคระด้วย สองฝั่งเขียนเหมือนกันเลย แวบ แวบ เรียบร้อยแล้วน้าป๋อก็จะใส่เสื้อให้เขา ใส่เสื้อให้เขา ลากเส้นตรงกลางลงมาปืดใส่แขนเสื้อลงไป ปืดอีกฝั่งหนึ่ง ต่อไปใส่ขา ใส่ขา รองเท้า ปลายเป็นผ้านะครับขยุกขยุกนิดนึงนะครับ สำหรับรองเท้า เป็นรองเท้าผ้าปลายขยุกเลย แบบนี้ เรียบร้อยแล้วก็ใส่มือที่ซ่อนอยู่ด้านในแขนเสื้อ ทั้งสองข้าง เอาละครับลายเส้นเรียบร้อยแล้วเราก็มาระบายสีกันนะครับน้าป๋อเริ่มจากส่วนของตาก่อน ลงสีเหลือง นิดเดียวนะครับข้างบนนิดเดียว ตามด้วยสีเนื้อของหน้าเขา ก็ใส่วงหน้าไว้นิดนึง แล้วก็เริ่มระบาย เป็นสีเนื้อ ก็เรามีเนื้อของบริเวณหน้าตาเรียบร้อยแล้วน้าป๋อก็ใส่ ทรงผมเขานี่ละ ระบายสีน้ำตาลเลยนะครับ อาจจะเว้นไว้นิดๆหน่อยๆนะครับสำหรับเป็นบริเวณแสงสะท้อน บริเวณทรงผมน้าป๋อก็ เรียบร้อยแล้ว ต่อไปก็ ระบายสีเสื้อผ้าของเขาเริ่มจากส่วนของ หมวกก่อนเลยนะป๋อก็ระบายสีฟ้า สดใสเลยทีเดียวนะครับ หมวกเรียบร้อยแล้วก็มาระบายบริเวณ เสื้อผ้า นะป๋อเริ่มจากแขนเสื้อก่อนเลย มาถึงตัวเสื้อ สีเดียวกับหมวกนะครับสีฟ้าสด บริเวณลำตัว เว้นขาไว้นิดนึงนะครับ ด้านข้างเพื่อให้เป็นน้ำหนักของสี กางเกง แล้วก็รองเท้า เป็นชุดเดียวกันหมดเลย ใช้สีเดียวกันหมดเลย เอาละครับ น้าป๋อก็ระบายมาถึงพื้นที่สุดท้ายแล้ว ก็คือบริเวณรองเท้านั่นเอง นี่แหละครับ ภาพมนุษย์ตัวเล็กๆ หรือที่เราเรียกกันว่าคนแคระนะครับ น้าป๋อก็วาดเสร็จเรียบร้อยแล้ว เด็กๆวาดทันไหมครับ อาจจะยากไปสักนิดนึง ไม่จำเป็นต้องเหมือนของที่น้าป๋อวาดสักทีเดียวนะครับ เราวาดออกมาแบบไหน แบบนั้นละครับ เราก็ภูมิใจในผลงานของเราได้ครับ แล้วคราวหน้าเรามาพบกันนะครับ
ที่นี่บ้านเด็กดีค่ะ
น้อง หัวกับซีเมนต์ถึงตายอะใส่หมวกไปเถอะ ปลอดภัย
กระรอกน้อยเด็กดี
ยิ้ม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  พบกันทุกวันเรายิ้ม ยิ้มหน่อยสิจ๊ะ ยิ้ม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  พบกันทุกวันเรายิ้ม ยิ้มหวาน ยิ้มแย้มแจ่มใสเราเริ่มวันใหม่ ทักทายด้วยรอยยิ้ม ยิ้มแย้มแจ่มใสเราภาคภูมิใจ เมืองไทย เมืองยิ้ม
คุณครูคะคุณครูพรจันทร์มีจดหมายของเพื่อนๆส่งมาเยอะแยะเลยค่ะ
โอ้ ขอบคุณค่ะ สงสัยว่าจะเป็นจดหมายที่บันทึกความดี เขียนส่งมาให้ครูมั้ง
เด็กดีก็จะได้รับรางวัลเหรียญเด็กดีจากคุณครูด้วยค่ะ
ใช่เลยค่ะ ตอนนี้นะคะเป็นข่าวดีว่ารายการของเรากำลังแจกเหรียญเด็กดี ซึ่งมีอยู่ด้วยกัน 3 แบบหน้าเหลืองๆเนี่ยน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ แบบที่ 1 แบบที่ 2 แล้วก็แบบที่ 3 นี่เป็นแบบนี้ด้วย เพื่อนๆคงจะอยากได้น่ารักไหมคะ
น่ารักมากเลยค่ะกระรอกน้อยดีใจที่ได้รับเหรียญเด็กดีเหมือนกัน
เห็นไหมคะกระรอกน้อยติดเหรียญสโก้เลย เพราะว่ากระรอกน้อยเนี่ยเป็นเด็กที่ยิ้มแย้มแจ่มใสนะคะ มีความร่าเริงเบิกบาน จิตใจก็ดี ร่างกายก็แข็งแรง แล้วยังทำความดีอย่างสม่ำเสมอ คอยช่วยครูอยู่ใช่ไหมคะ เด็กๆก็เห็นแล้ว
เหรียญเด็กดียังมีแจกอีกหรือเปล่าคะคุณครู
ยังมีสิคะเพราะว่าเราเพิ่งเริ่มแจกนะคะแต่ว่าก่อนที่จะบอกกติกาครูคิดว่าเด็กๆทางบ้านกำลังส่งยิ้มมาอย่างแรงเลยใช่ไหมคะส่งมาให้ครูแล้วก็กระรอกน้อยช่วยขานชื่อกันค่ะ
คุณครูรีบขอกระจกวิเศษสิคะ
อยากเห็นแล้วล่ะว่ามีใครยิ้มหวานบ้างขอกระจกวิเศษค่ะ โอ้เยอะแยะเลยครูมองเห็นน้องเบนค่ะอูนันหยกอ้วนแป้นยาเมฆเข็มแบงค์
อุ๊ย กระจกวิเศษหายไปแล้วค่ะ
แต่เด็กดียิ้มหวานยังมีอีกเยอะแยะเลยแล้วพวกหนูเหล่านี้ล่ะค่ะที่มีสิทธิ์จะได้รับ เหรียญเด็กดีนะคะเพียงแต่เมื่อยิ้มแล้วทำความดีแล้วรีบเขียนบันทึกเลยนะคะเขียนเป็นจดหมายเลยค่ะบอกความดีที่หนูทำก่อนจะส่งมาให้ครูให้คุณพ่อคุณแม่หรือผู้ใหญ่เซ็นรับรองด้วยนะคะว่าเป็นความจริงหนูช่วยงานบ้านจริงๆคุณพ่อคุณแม่คงจะชื่นใจมากที่ได้เซ็นชื่อตัวเองรับรองลูกๆที่น่ารักทุกคนนะคะ
เพื่อนๆรีบจดที่อยู่นะคะ รายการบ้านเด็กดี ตู้ปน1236 ปนฝ นานากรุงเทพ 10112 หรืออีเมล address บ้านเด็กดี @yahoo.com
ค่ะครูจะดีใจมากนะคะที่เด็กๆได้รับเหรียญเด็กดีนี้นะคะมีจำนวนไม่มากเพราะฉะนั้นรีบส่งกันเข้ามาสำหรับใครที่ได้รับเหรียญแล้วก็ขอให้หนูรักษาความดีความยิ้มแย้มแจ่มใสเนี่ยติดตัวตลอดไปเลยเพื่อความสุขความเจริญของหนูนะคะ
เหรียญเด็กดีน่ารักมากเลยค่ะ มี 3แบบด้วยกัน
ค่ะ
1 คนก็ได้รับ 1 แบบ
ใช่ไม่ใช่ทั้ง3แบบนะคะแล้วตอนนี้ก็มีจดหมายคั่งค้างค่ะเขียนมาแล้วก็ต่อว่าเรื่อยเลยทำไมครูกับกระรอกน้อยไม่ตอบสักทีหนึ่งวันนี้จะตอบให้มากที่สุดเลยค่ะนะมีใครบ้างเนาะที่เขียนส่งกันเข้ามา
เด็กชายวรากร เด็กหญิงจีราพร เด็กหญิงกนกวลี เด็กชายวโรภาส เด็กหญิงบุญณทรี
นี่ก็คือภาพสวยๆนะคะที่ส่งมาอวดน้าป๋อกับครูและก็กระรอกน้อยด้วยส่วน ยังมีจดหมายที่เขียนมาสมัครเป็นสมาชิกแล้วก็ชื่นชมรายการบ้านเด็กดีมากๆเลยเพราะว่าดูแล้วได้ความรู้ความบันเทิงเพลงก็เพราะด้วยนิทานก็สนุกกิจกรรมก็เยอะแยะเลยมีใครบ้างเนาะ
ได้แก่ เด็กหญิงกมลวรรณ เด็กหญิงเดีย เด็กหญิงสุพรรษา เด็กหญิงพิมสุดา เด็กหญิงอุทุมพร เด็กชายสุรสิทธิ์ เด็กหญิงเนตรนภา เด็กหญิงอักษร เด็กหญิงปทุมพร เด็กหญิงรัชดาพร เด็กหญิงวรินทร์
แล้วผู้ที่เอ่ยชื่อมานี้นะคะ รอรับของขวัญเหรียญเด็กดีในเร็วๆนี้ได้เลยค่ะ ตบมือดีไหม ดีใจนะคะ
กระรอกดีใจกับเพื่อนๆด้วยนะคะ
ค่ะ
ถ้าติดเหรียญเด็กดีแล้ว อย่าลืมถ่ายรูปส่งมาให้กระรอกและคุณครูดูนะคะ
โอ้โหอยากเห็นจังเลยค่ะ แล้วของฝากเด็กดีวันนี้
เมื่อเรามีของเหลือ ควรเอื้อเฟื้อให้เพื่อนบ้าง กระรอกน้อยชอบแบ่งของให้เพื่อนค่ะ
ค่ะ การแบ่งปันนะคะจะเป็นน้ำใจที่ดี เป็นคุณสมบัติของเด็กดีค่ะ ซึ่งถ้าหนูได้ทำแล้วหนูสามารถเขียนบันทึกส่งมาให้ครูได้เลยนะคะ แล้ววันนี้หมดเวลาแล้วเสียดายจังเลยค่ะ ครูกับกระรอกน้อยจะต้องลาเด็กๆไปก่อน ขอให้ทุกคนเป็นเด็กดี ว่านอนสอนง่าย ยิ้มแย้มแจ่มใส เพื่อความสุขความเจริญของตัวเราเองและคนรอบข้างนะคะ พบกันใหม่คราวหน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ขอลาแล้ว เพื่อนจ้าขอลาก่อน ถึงเวลา หนูจะนอนพักผ่อนแล้วนะ
กลีบดอกไม้หุบลงแล้วนะแก้วตา เราจงมาไหว้พระสวดมนต์กัน ขอพรให้ปู่ย่าอีตายาย พ่อและแม่สุขสบายอายุมั่น อีกคุณครูและพี่น้องปองผูกพัน เฝ้ารอวันพบกันใหม่ในบ้านเด็กดี